เล่นค่ะแต่
เล่นเป็นไหมคะ
เล่นเป็นแต่มันนะลุงไม่ง่าย อ้วนจังอ่ะ อ้วนจังอ่ะ
นั่นมันเราอ้วนเองหรือเปล่า หนึ่งสองสามไป โอ้โห
เล่นเป็นแต่มันนะลุงไม่ง่าย
อืม
อยากออกไปข้างนอกเมื่อไหร่อาหารโควิดจะกิน
อืม <laughs> เมื่อไหร่ก็หายโควิดทุกที เอาละฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนช่องเมญ่าพ่อจ๋า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากๆ เขาจัดมาให้เราสนับสนุนโดย Qplay Future Scooter อย่างที่ทุกคนเห็นมาว่าเมญ่าช่วงนี้เขาจะมีเซิร์ฟสเก็ตบ้างเอ่อสกูตเตอร์ไอสีชมพูเน่าๆของเขาอ่ะ เขาจัดมาให้สีเขียวไฟ แอล อี ดี สว่างวิ่งวิ่งแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันผมไม่รู้ว่าเมญ่าเขาแบบตื่นหรือยังแต่น่าจะตื่นแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้บอกนะว่าจะมานี่จู่ๆก็เอามาให้เลยดูจากบ้านตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยมีแค่น้องเมญ่ากับครอบครัวเมญ่าอยู่พ่อแม่ ก็อยู่ที่นครนายก เมญ่า วิ่งเมญ่ามาแล้ว โอ้โหดูเขารีบวิ่งมาเลย สวัสดีค่ะช่องเมญ่าพ่อจ๋าก่อน
สวัสดีค่ะ
ช่องอะไรคะ
ช่องเมญ่าของเลือดจ๋า
เอาแต่วันนี้พ่อจ๋าไม่อยู่แต่วันนี้เมญ่าเป็นเมญ่าแก๊งแบดแทนได้ไหม โอเค แล้วแล้วแล้วพูดถึงสกูตเตอร์กับสกูตเตอร์อันเก่าของเมญ่าเป็นสีอะไร
สีชมพู
แล้วเมญ่ามันแต่ว่ามันออกสีดำแล้วนะมันเก่าแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเมญ่าอยากได้อันใหม่ไหม
อยากได้ค่ะ
งั้นพี่เองเอานี้ไปให้พี่อิง
โอเค
โอเคนะแล้วเมญ่าเอาอันเก่า
เออ นี่เออ
เมญ่าเอาไหน
เอานี้เอานี้
เมญ่าชอบอันนี้ไหม
ชอบ
โอเคสวัสดีค่ะอีกทีนึงสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมญ่ามาทำอะไร
มาเปิดกล่องสกูตเตอร์
เขาเรียกว่า Qplay Scooter
คิว เค วาย สกูตเตอร์
<laughs> ขออนุญาตถอดแมสกับพี่ถอดแมสได้ไหมเนี่ย
ชอได้
จะติดโรคไหม
ไม่ติด
เมญ่ามีโควิดป่ะเนี่ย
ไม่มี
จริงเปล่า <laughs> โอเคขออนุญาตถอดแมสก่อนนะฮะอ่ะวันนี้เรามาอยู่กับ Qplay Future Scooter ไหนลองพูดตามสิ
คิว เค สกูตเตอร์
<laughs> Q
คิว
Play
เพ
Future
ฟิวเจอร์
Scooter
สกูตเตอร์
Qplay Future Scooter
สกูตเตอร์
โอเค <laughs> ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น อ่ะ ขอบคุณ Qplay มากที่วันนี้สนับสนุนมาให้น้องเมญ่านะ ผมอยากจะ unbox กันให้ดูเลยว่า เขาบอกว่ามันผลิตภัณฑ์อันเนี้ยเป็นของแบบเยอรมันเลยนะ ซึ่งเด็กเยอรมันเขาจะเล่นกัน แล้วเด็กไทยเล่นเป็นไหม
เล่นค่ะแต่
เล่นเป็นไหมคะ
เล่นเป็นแต่มันนะลุงไม่ง่าย
อืม มันจะ มันจะ มันจะลื่นหรือเปล่า ไม่ยากเป็นเปล่า
เล่นเป็นแต่แต่ขับ ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ไหนลองลองยืนลองยืนลิ้นแล้วทำท่าให้ดูดิมันเป็นยังไง
เลี้ยวเลี้ยวเฉีย
อย่างนี้เหรอ
นี่แล้วก็แล้วก็นั่งนะ
เฮ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ
นั่งด้วยแต่แต่
ทำเป็นเปล่า
ทำเป็นค่ะ
เนี่ยต้องโชว์ให้พี่ดูนะ
โอเค
ได้เลยงั้นเดี๋ยวรีบแกะก่อนเลยแต่ไหนไหนมันมันทำท่าอะไรได้บ้าง
แต่ เมญ่าเคยล้มเมญ่าเคยล้มแล้วแล้วเมญ่าก็ทำแบบนี้
ร้องไห้เปล่า
ไม่ยอมแต่แต่มันเจ็บ
อ๋อที่หลังก็ต้องใส่ safety นะเวลาเล่นอ่ะ
แต่ หนูซื้อมาเยอะ
ซื้อไปยัง หนูมี safety ใส่ศอกเปล่า
มี
แล้วใส่นี้มีไหม
เจ๊แต่แต่มีขอบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็แล้วก็ตรงมือด้วย
ดีมากเราต้องใส่ safety เวลาเล่นรู้ไหมคะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเมญ่าจะแบบว่ามีแผลถลอกหรือว่าหัวแตกอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวก็ไม่อดเล่นอีกนะต้องใส่ safety เข้าใจไหมคะ
แต่มีหมวก
แต่มีหมวกใช่ไหม
มีหมวก
งั้นไปเอาหมวกมาก่อนเลยไปไปไปบอกป๊าป๊าบอกป๊าป๊าขาขอหมวกขอหมวกหน่อยค่ะ อ่า เมญ่ามาแล้วอันนี้ครบอันนี้เขาเรียกว่าครบครบแล้วใช่ไหมคะมาอันนี้เมญ่าถนัดป่ะเนี่ย
ใช่
ถนัดนะ มา
แต่มันเจ็บจัง ทำไมมัน อ้วนจังอ่ะ อ้วนจังอ่ะ
นั่นมันเราอ้วนเองหรือเปล่า มา ปิดตาก่อน ว่าเมญ่าจะชอบหรือเปล่าปิดตาก่อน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 นะ แอบดูจบเลยนะเฮ้ยมันแกะยังไงวะ อ่ะเปิดตา นี่ มานี่ Qplay Future Scooter โอ้โห แค่ชื่อก็เท่แล้วนี่สามารถปรับระดับได้ตามตามแบบว่าลูกหลานของท่านท่านเลยนะอ่ะลองเมญ่าลองดูนี่ล็อกก่อนค่ะ เอาเมญ่าจะเอาเตี้ยหรือจะเอาสูงกว่านี้อีก
อาสูงค่ะ
เอาสูงมันจะถนัดเหรอมันเตี้ยไปเหรอ นี่นะได้ไหม โอเค
โอเคใหญ่
ได้ไหมไหนลองเลย <laughs> ได้ไหม
ได้ค่ะ
ชอบไหมคะ Qplay Future Scooter นะครับมันสำหรับเด็ก สามถึงหก ขวบถึงแปดขวบก็ได้นะถ้ายังแบบว่าเล่นได้อยู่เพราะว่าผมดูแล้วได้ยันแบบว่าเกือบสิบเลยแหละเพราะว่ามันมันโยกได้ด้วยปรับสูงปรับต่ำได้ด้วยแล้วก็รับน้ำหนักได้ถึงห้าสิบโลอย่างที่เมญ่าเขาบอกไปเมญ่าบอกเมญ่าจะทำท่าอะไรพี่ดู
หนูอ่ะเอาทำท่านี้
ทำท่ามันเป็นยังไงนะเขาเรียกว่าท่านั่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอข้างนอกแล้วกันให้เมญ่าเขาเล่นโชว์ให้ออก step ให้ดูหน่อยนะดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวอ่ะดูเดี๋ยว
ย่าย่าย่าปล่อยมือให้พี่
เออดูมีปล่อยมือด้วยเหรอ อุ้ยดูดิไปงั้นไปข้างนอกเลยไปไปเล่นโชว์กันไป ปกติเราจะแบบพูดมากนะวันนี้เรามีของเล่นแล้วเราก็ไม่พูดเยอะเลยนะ พี่ยังไม่อยู่บ้านก็ไม่คิดถึงเลย คิดถึงไหม
คิดถึงอยากออกไปข้างนอก
<laughs> ออกได้ที่ไหนออกแล้วมันมีโรคตอนเนี้ย
แต่แต่อยากเมื่อไหร่หายโควิดจะที
อืม <laughs> เมื่อไหร่ก็หายโควิดสักทีโอเคงั้นเราไปลุยกันเลย เธอต้องทำท่านี้ให้ฉันดูด้วยนะท่าสไลด์อะไรของเธออะ ได้ไหม
ได้
ไป ไปไปถึงตรงนู้นก่อนนะ หนึ่งสองสามไป โอ้
เล่นเป็นแต่มันนะดูไม่ง่าย
อืม อันนี้เขาเรียกว่าสกูตเตอร์ของอะไร
คิวเพ
อืม งั้นขอท่าสวยๆอีกสักหนึ่งทีแล้วมาบอกลาท่านผู้ชมให้เมญ่าโชว์ท่าสเต็ปอีกสักสองสามทีแล้วกันนะเขาเห่อแล้วเกิน เมญ่าเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ ชอบไหม
ชอบค่ะ
เออ ถ้าใครสนใจเนี่ย เพจ Facebook Pro Plan Kit จะเป็นอาจจะมีของลงของเล่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายคนก็เข้าไปดูกันเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้สำหรับอันนี้เอ่อ Qplay Future Scooter เมญ่าว่าไง
ดี
ดีไหม
ดี
แล้วมันเล่นง่ายไหม
เย็นนะ
เล่นง่ายเมญ่าชอบเปล่า แล้วเมญ่าชอบไหมงั้นกลับละกลับละเมญ่าไม่ชอบอ่ะ
ชอบ
ชอบโอเค งั้นบอกว่าอย่าลืมไปซื้อหรือว่าบ้านไหนมีลูกมีหลานก็อย่าลืมไปซื้อให้เด็กๆกันนะคะ
ถ้าใครมีลูกนะคะโตแล้วแล้วก็เล่นสกูตเตอร์ได้นะคะทำให้เด็กอายุ อายุอะไรอะ
<laughs> ทำให้เด็กแบบว่าอายุเท่าเมญ่าเนี่ยเล่นได้แล้วมันไม่อันตรายด้วยใช่ไหมโอเค ใครสนใจก็ฝากกดติดตามเพจเขาด้วยนะ ก็เอ่อ Pro Plan Kit ก็สามารถเข้าไปดูได้ มันไม่แพงนะ มาจากเยอรมันเลยแข็งแรงวัสดุเขาดีมาก เมญ่าบอกลาท่านผู้ชมไปก่อนช่องเมญ่าพ่อจ๋า
ช่างวิทยาเวอร์จ๋า
บอกลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไร
คลิปหน้าเป็นตามใจเนี่ย
คลิปหน้าเป็นตามใจเมญ่าจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม ไม่ตามใจเมญ่านี่บอกก่อนว่าถ้าตามใจเมญ่าจะจะให้เพียงตามใจอะไร
ตามใจ ซื้อ ซื้อ ชี้ไปเจ้า
ซื้อมั่วตัวไปหมดแล้วซื้ออะไรก็ไม่รู้อยากได้แต่ของเล่นนะเราอะ
หนูอยากได้ของเล่นอยากได้ป๊อปอีแล้วก็อยากได้มือถือที่มันเล็กๆอะ
แต่เราต้องตั้งใจเรียนด้วยนะ ตั้งใจเรียนป่ะเนี่ยได้เข้าเรียนออนไลน์บ้างป่ะเนี่ย เรียนออนไลน์บ้างป่ะ
เรียนแต่แต่เรียนแต่เขา แต่อะไรหนูเรียนนานเขาก็บอกว่าให้วางแล้วก็ แล้วก็ให้ดู E B C
อ๋อไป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 ไหนโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมไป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 เจอกัน